คุณซาซึมิ มินิเอโดะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพูดไทย
ชัดมากฮะ
ชัดมากเลยนะฮะ
เกิดที่ญี่ปุ่นนะแต่มาโตที่เมืองไทยครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณมาท่องเที่ยวในประเทศไทยขึ้น
พอดีผมมาเรียนที่เมืองไทยด้วยฮะแล้วก็พ่ออยากให้ไปเรียนที่นู่นก็เลยจะบินกลับไปเรียนที่นู่นนะบังเอิญนะฮะวันนั้นผมมีลางสังหรณ์
ครับ
นะครับก่อนขึ้นเครื่องผมไม่เคยทานน้ำก่อนขึ้นเครื่องแต่วันนั้นผมทานน้ำ17 ขวด
ทานหรืออาบ
ทานครับขึ้นมาเครื่องผมกินน้ำไปอีกครับ
อีกกี่ขวดฮะ
กินไปอีกประมาณครับ10 กว่าขวดครับ
กินน้ำเก่งมากเลยนะฮะ
มีลางสังหรณ์ว่าผมจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วก็เข้าจริง
วันนี้มีรางสังหรณ์แล้วคุณกินน้ำเยอะ
ๆมันเกี่ยวเหรอครับ
มันเลยปวดฉี่ไง
แล้วฮะแล้วผมก็มองออกไปนอกหน้าต่างผมก็เห็นอะไรไกลๆกำลังวิ่งเข้ามา
ซูเปอร์แมน
ไม่ใช่ฮะ
สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่ครับผมเครื่องบินครับ เครื่องบินกำลังจะบินสวนลำที่ผมนั่งอยู่ฮะ
โอกาสน้อยมากนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเรานั่งเครื่องบินแล้วเครื่องจะบินสวนมา
ยากฮะ
ในระยะแบบ
ประชิด
ประชิดอย่างนี้
คือปีกกับปีกเนี่ยห่างกันประมาณเซนนึงฮะ
โอ้โห คนขับนี่ต้องถือว่าสุดยอดจริง
แต่ผมเห็นผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
มันสวนเร็วนั้นคุณเห็นด้วยเหรอฮะแล้วคุณทำไงฮะในช่วงวิธีนั้น
ผมถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปผู้หญิงนั้นได้ด้วย
ถ่ายรูปครับผมพอดีผมตั้งกล้องไว้พอดีเลยฮะ
ไม่รู้มาก่อนแต่ตั้งกล้องไว้
แต่ตั้งกล้องไว้
นี่นะคุณผู้ชมครับนี่คือภาพ หญิงสาวคนนั้นนะฮะ
ครับ
เราขยายมาจากภาพเล็กนะฮะ
ฮะ
ก็คือเธอคนนี้นะฮะ
ครับ
น่ารักมากสวยมากนะฮะแล้วก็จุดเด่นที่เราเห็นก็คือจะมีรอยสักเป็นรูปจิ้งจก
สวยมาก และ จิ้งจกครับ
นะอยู่ที่คอ
คือวันนั้นผมไม่เป็นอันนั่งเครื่องแล้วผมบอก
ด้านขวา ลง
กัปตันฮะวกกลับเลยฮะ
เขาจะลงญี่ปุ่นแล้วแต่คุณให้เขายูเทิร์น
จ่ายเงินให้ทั้งลำเลยฮะเหมาลำเลยฮะ
แล้วทุกคนในที่เขาจะลงญี่ปุ่นก็ต้องกลับมาที่เมืองไทยใหม่
กลับมาที่เมืองไทยก่อนฮะแล้วผมก็เหมาลำให้เขากลับไปฮะเพื่อมาตามหา
เครื่องบินหรือรถบัสเนี่ยฮะ
เครื่องบินครับแต่ผมขอร้องไงฮะผมบอกเขาแล้วว่าผมเจอรักแท้แล้ว
เป็นเวลานานแล้วเห็นบอกคุณตามหาอยู่ตลอด
แล้วผมก็ไม่เคยท้อแท้ไม่เคยหยุดตามหาเขาเพราะผมรักเขา
ถ้าคุณเจอเขาเห็นบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกเขาสามสิ่งก็คือสิ่งแรกอยากบอกเขาว่าอะไรฮะ
เจอเขาเนี่ยผมจะบอกว่าผมเนี่ยรักเขา แล้วผมจะหอมหน้าผากเขา
และสิ่งสำคัญที่คุณอยากบอกกับเขาและทำกับเขาก็คือ
ผมจะ สวมแหวนแต่งงานแล้วก็ขอเขาแต่งงานครับ
ยิ่งกว่าเทพนิยายนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับว่าสวรรค์เบื้องบน เห็นในความตั้งใจของเขา
ครับ
ทีมงานเราครับได้ติดต่อมีอยู่หนึ่งโรงพยาบาลครับบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เห็นนั่นคือรูปปานซึ่งเป็นรูปจิ้งจก ซึ่งเจอตัวครับ
คุณจะพูดนะว่า
และวันนี้ทางรายการนำมาฮะ
พูดเป็นเล่นมาเนี่ย
ครับผมดีใจคุณจริงว่าคุณจะได้พบกับเธอ และวันนี้เราขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหงทองจองหอพักครับ มานั่งใกล้ๆคุณพี่เลยครับลูกโอ้น่ารักมากเลยนะฮะโอ้โหเหมือนตัวจริงมากเลยนะ
จะบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ
ผมนับ1 2 3คุณหันไปและคุณจะได้ทำสามสิ่งที่คุณอยากทำบอกรักเขา จูบหน้าผากเขาและสวมแหวนขอแต่งงานกับเขา1 2 3ครับหันไปเลยฮะค่อยๆหันไปช้าๆนี่คือผู้หญิงที่คุณรอมา10 ปีกว่า ผู้หญิงที่เคยผ่านแค่แวบพังเพียง ทำไม ไม่กล้าใช่ไหม
มือเหรอครับเนี่ย
เอางี้ให้เขาชูมือส่งมือมาให้คุณจับก่อน
ครับ
ยื่นมือมาฮะยื่นมือให้คุณจับ เป็นไงฮะ
เป็นปล้องฮะ
ฟังเสียงเขาให้เขาบอกว่าคนนิจิวะ1 2 3
こんにちは。
คุณได้กลิ่นของวาซาบิไหมได้กลิ่นของพวกกระเทียมดองกลิ่นของปลาซาบะไหม
ใช่นะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับ
และตอนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ
โอ้ย คุณพันธุ์ เดี๋ยวใครนะครับเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ครับเมื่อ10 ปีก่อน นี่นะฮะแล้วเธอหนูให้เขาที่ดูนะทางบ้านดูด้วยนะฮะ เป็นปานนะ
ปลาหรือพี่ไข่ครับเนี่ย
ปานครับเป็นปานรูปจิ้งจกซึ่งมีแค่คนเดียวเท่านั้นในประเทศไทย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปล่อยก่อนนี่ใครเนี่ยถามจริง
หนูฮะอันนี้ใช่รูปหนูไหม
ใช่ค่ะ
10 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะมาก
แหมนี่คุณนะมันก็ตั้ง10 ปีแล้วตอน15 16
คุณจะต้องทำ3 สิ่งต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ผมจะไปทำเพื่ออะไรผมไม่รู้จักเขาเนี่ย
เอาบอกรักเขาหน่อยบอกรักเขาหน่อย
โอ้ยใครจะไปบอกรักคุณเอ๋ย
จุ๊บหน้าผากจุ๊บหน้าผาก
โอ้ยจะไปจุ๊บได้ไงเล่า
ความรัก10 ปีคุณไม่เสียดายเหรอฮะ
ความรักอะไรของคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณพันธุ์นี่ออกอากาศปะเนี่ย
ออกอากาศอยู่ครับ
เฮ้ยจะบ้าแล้วผมไม่รู้จักเขาจะมาจับเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปไหนนะคะ